สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
เอาเลยครับเอาก่อนแล้วเป็นไงบ้างอีเวนต์แรกของปีสำหรับปีนี้
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอนี่เป็น
ที่สองแล้วครับที่สองแล้วที่สองแล้ว
EP สองแล้วเหรออ๋อแสดงว่าเริ่มฮอตตั้งแต่ต้นปีเลย
วันที่6ครับ
อ่า
ครับผม
แสดงว่าเริ่มปีเปิดศักราชมาก็ฮอตแล้วโอมเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างกับช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ได้พักผ่อนของเราสองคนไหม
เป็นไงบ้างปีใหม่
ได้
มองตรงด้วยนะเวลาตอบ
พักผ่อนครับผมก็แบบ
มองตรงมอง
พอดีแบบ อ๋อ
พูด
พอดีมีช่วงแบบว่างๆก็เลยแบบพอจะหาเวลาให้ตัวเองไปแบบต่างจังหวัดได้นะครับผมพี่โอมเหรอครับ
ครับปีใหม่ใช่ไหมครับผมพูดตรงๆเลยผมติด Money Heist ครับแล้วผมก็นั่งดู
ดูซีรีส์
ใช่ครับบวกกับเบอร์ลินอ่ะห้าซีซั่นกับเบอร์ลินอีกหนึ่งก็รวมเป็น6แล้วกันจบภายใน4วันก็คือดูทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ตอนช่วงข้ามปีก็คุณพ่อคุณแม่มาหาครับที่บ้านแล้วก็มาสวดมนต์ข้ามปีกันครับ
อืม โอ
แสดงว่าเราตั้งใจเลยว่าช่วงเบรกน่าจะดูให้จบเลย
้
คือปีใหม่ครับผมอยากพักผ่อนอยู่เฉยๆที่บ้านอะไรเงี้ยแต่แบบหาอะไรดูแล้วพอดูแล้วแบบเฮ้ยชอบแล้วเป็นคนที่เวลาทำอะไรต้องทำให้เสร็จอ่ะก็คือต้องดูจนกว่าจะไม่ไหวแล้วครับก็อย่างนั้นแหละครับ
ได้นอนไหมคะสรุปพักผ่อน
เวลานอนผิดหมดเลยครับนอน6 โมงเช้าครับใช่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 
นอน6 โมงเช้า
ทั้งวันทั้งคืนจริงๆครับ
มันหยุดไม่ได้
ใช่แต่ก็ happy ดีครับผมแล้วก็มาสวดมนต์กับพ่อแม่ต่อ
เล้งไปต่างจังหวัดเป็นไงบ้าง
ไปต่างจังหวัดเหรอเขาก็แบบได้พักผ่อนแล้วก็เหมือนได้แบบกลับมาอยู่กับตัวเองได้แบบ ทำสิ่งที่อยากทำในช่วงที่แบบท้ายปีแบบเราแบบ พอแถลงข่าวมามันก็เลยแบบมีเวลาแบบค่อนข้างที่จะแบบ ผันแบบนั่นไปบ้างอะไรอย่างงี้แบบก็เลยแบบช่วงปีใหม่ก็เลยเป็นช่วงที่แบบเราได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม
ทำงานมาทั้งปีถือว่าเป็นช่วงได้ทดสอบชีวิตตัวเองไหม
ไม่ทั้งปีอ่ะเพิ่งจะ3 เดือนเอง <laughs> เพิ่งจะทำงานมา3 เดือนก็แบบอ่ะ ช่วงแรกๆเราก็ต้องปรับตัวอะไรเงี้ยครับแบบแต่ว่าพอแบบอ่ะพอเริ่มแบบสักเดือน2 เดือน3 เดือนแบบเราเริ่มจะแบบโอเคเข้ากับเข้าใจ
เข้าใจวิธีการ
มันมากขึ้นแล้วก็แบบอยู่กับมันได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
แต่3 เดือนที่ผ่านมาเรา success มากเลยนะ
อ๋อเหรอครับผมขอบคุณนะขอบคุณ
เป็นไงบ้างกับชีวิตช่วง3 เดือนที่ผ่านมาแล้วมันพอมาถึงตอนนี้
ก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับก็แบบจากที่แบบเราก็เป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบคราวนี้ก็แบบเริ่มมีแบบแฟนคลับที่เขาแบบมา support เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดีใจแล้วก็แบบดีใจมากๆที่แบบเขามายอมรับในตัวเรายอมรับในความสามารถอะไรครับก็แต่ว่ามีผลงานนะครับปีนี้มีผลงาน
แต่โซเชียลแบบว่าสนุกเหมือนกันนะเราเนี่ย
รอครับ ครับผม
ตอนปีใหม่นี่มีแบบว่าส่งอวยพรอะไรยังไงกันหรือเปล่าสองคน
ไปทำบุญด้วยกันครับ
อ่า
ใช่
เอาตรงนี้นี่แหละ
ทำไมต้องไปทำบุญ
อืม
คืออย่างนี้ครับคือผมมาอยากทำบุญอยู่แล้วตอนปีใหม่แล้วผมกับเล้ง
เออ
อืม
เหมือนไลฟ์สไตล์ค่อนข้างตรงกันเวลาทำอะไรไปไหนไป sorry
ไม่เป็นไรลูก
ไปไหนไปกันอย่างเงี้ยครับก็เลยโทรชวนเล้งแล้ววันนั้นเล้งไม่ว่างเล้งติดไปเรียนดำน้ำทีนี้เล้งบอกว่าเฮ้ยโอมแต่ทำบุญเหรอเดี๋ยวกูเลื่อนเรียนว่ายน้ำเอ้ยเลื่อนเรียนดำน้ำให้
ครับ ใช่แล้ว อ
ใช่แล้วก็ไปืทำบุญด้วยกันมีไปไหนนะมีไปปล่อยปลาก่อนจำชื่อวัดไม่ได้นะฮะมีปล่อยปลามี
ม แก้ชง
แก้ชงมีทำบุญลงศพ3แล้ว
ฮะถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทาน4อีกอันนึง
อีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง
อีกอันหนึ่งจำไม่ได้แล้ว
นึกไม่ออกอ่ะอ๋อไม่ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง
ใช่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 อันแรกเลย
ไหว้ปีใหม่ครับผมปีใหม่ศาลหลักเมืองครับ
ใช่ครับผมก็ไปทำบุญด้วยกัน มีพี่ครับพี่ที่ออฟฟิศคนหนึ่งครับ ก็คือพี่ชายเอมนั่นเอง
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับเป็นไกด์ให้เป็นไกด์ให้ครับผมคือน้องอยากทำบุญไงแล้วก็พี่ชาก็อยากทำบุญด้วยอะไรครับก็เลยพาไป
อ่า มันเป็นเรื่องดีของปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบอยากเริ่มต้นปีใหม่แบบดีๆไปพร้อมกันประมาณนี้มาก
ใช่ครับ
เราก็ติดตัวปังเลยทีนี้จับมือกัน
หวังว่าดีกว่า
<laughs> ก็เดี๋ยวจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
อ่ะเอามานี่เป็นไงฮะซีรีส์ของเราสองคนเป็นถึงไหนยังไงแล้ว
เป็นไงครับ
ช่วงนี้ผมก็แบบเหมือนพี่เขาก็จะส่งเราแบบไปเรียน acting แบบไปแบบ
คือเข้าคลาสหนักมากเพราะว่าผมโทรหาเล้งบางทีก็เรียน acting อยู่วันนี้ไปเรียน acting โอม
ใช่ครับผม
หนักจริงๆครับคือบางวันเล้งทำอีเวนต์แล้วก็ผัดกับเรียน acting
ใช่ครับ
เตรียมตัวอย่างเข้มข้น
ครับผมก็เต็มที่มากๆแบบมีการบ้านอะไรมาเราก็แบบตั้งใจทำตั้งใจแบบอัปเดตครูอยู่ตลอดก็ฝากติดตามครับรอดูได้เลยครับผม
ขอคำแนะนำจากโอมไหมในฐานะที่เขามีประสบ้การณ์มากกว่า
โอ ขอเยอะมากๆขอเยอะมากๆแบบ เราจะแบบโทรไปหาโอมอะไรเงี้ยแบบไปเรียนมาอะไรเงี้ยแบบ
อ่า
ใช่แต่เวลาเป็นเล้งไปเรียนมาเล้งจะชอบ recap กลับมาให้ผมฟังว่าวันนี้เอ้ยได้เรียนอันนี้มาได้เรียนอันนี้มามันเอามาปรับใช้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนผมก็เหมือนเรียนออนไลน์ครับพี่ใช่ใช่ใช่เหมือนแบบได้สิ่งที่เล้งเรียนมาเอามา
ใช่ใช่ ครับผม อืม
adapt กับในหัวเราอีกทีหนึ่งใช่
ครับผม
อ่า
ครับ
ก็จะแบบฝากกับโอมไว้ตลอดว่าช่วยด้วยนะช่วยด้วยนะแต่ว่า
อ่า
ช่วยกัน
ใช่แต่ว่า
ช่วยกันช่วยกัน
จะช่วยแต่ว่าฝั่งเราก็จะแบบทำเต็มที่ในฝั่งของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็แบบมีประสบการณ์มากกว่าเราก็เลยแบบได้ของเขามา ครับผม
ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะสำหรับผลงานเราสองคนมาถึงขั้นไปถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้
ไปถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้ผมว่าบทเหมือนจะเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเห็นเป็นเล่มแดงมาแล้วแล้วก็เหมือนได้ยินมาแล้วครับว่าใกล้เสร็จแบบเสร็จน่าจะเสร็จแล้วแหละ
อ่า
ผ่าน
น่าจะน่า
proof อะไรอย่างเงี้ยแล้วครับ
ครับผม
งั้นก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมตัวเปิดกล้องแล้วสิถ้าอย่างนั้น
แล้วก็ เดี๋ยวต้องมีการอ่านบทกันก่อน read through เตรียมตัวเวิร์กช็อปกัน
อันนี้ทู
อ่าครับผม
ก่อนก่อนที่แล้วก็คุยกัน character ต่างๆนานาเรื่องราวว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ เปิดกล้องเร็วๆนี้แน่นอนครับ
งั้นเดี๋ยวมาช่วงเรื่องเราต้องถึงขั้นจะเรื่องเข้าตัวละครแล้วศึกษาเรื่องตัวละครแล้วสิถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ครับผม
คร่าวๆไว้ก่อนจากที่เราถ่าย trailer กันมามันก็จะมีเรื่องอย่างตัวละครเล้ง
อืม
อย่างตัวละครเล้งก็จะมีsleepwalking อะไรอย่างเงี้ยครับที่มันเป็นแบบการบ้านที่เราต้องทำกันอยู่แล้วหรือว่าตัวละครผมก็อ่ะสมมุติว่าพูดไงดีออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ยเพื่อให้
ใช่ครับผม <laughs>
มันมีความเข้ากับบทบาทมากขึ้นด้วยครับ
ครับผม
เรากดดันไหมจริงๆแล้วผลงานของมันรู้สึกว่าเป็นที่คาดหวังทุกคนจับตามองว่าเออโอกับเล้งผลงานเราจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
เออ
ทำเต็มที่แน่นอนครับผม
เออ
จากที่แบบว่า สมศึกษาอะไรกันมาเนี้ยตอนเนี้ยคือแบบว่าเราให้คะแนนเขาความแบบ
เออความพัฒนาของเขาเท่าไหร่
พัฒนา
ความตั้งใจดีกว่าความตั้งใจดีกว่า
เอาความตั้งใจ
ไม่ความพัฒนาก็เยอะพัฒนาจากวันแรกจากอีเวนต์แรกจากแรกสุดเลยละกันที่ได้เห็นครั้งแรกจนมาถึงวันนี้เดี๋ยวเรื่อง
<laughs> อ๋อ
acting เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเดี๋ยวรอใกล้ๆเปิดกล้องก่อน
อ่า
แต่ว่าเรื่องความตั้งใจเรื่องความทุ่มเทความพัฒนาหรือว่า passion ใจผมให้เกินกับแต้มที่พี่ตั้งไว้เลยนะ
โอ้โห
สำหรับเล้งคือเขาทำจริงๆอะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปเรียนร้องเพลงเอ้ยไปเรียนเต้นเรียนเต้นเรียนเต้นเพื่ออะไรเวลาร้องเพลงอยากขยับตัวได้คือทุกอย่างมัน
อ๋อ
มีความตั้งใจที่เราเห็นได้ชัดและพัฒนาการคือสิ่งที่ได้ทำดีขึ้นทุกๆครั้ง
เอ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ฝากฝากฝากติดตามเราส่งคน
ฝากติดตามก็ฝากติดตามนะครับผมโซเชียลมีเดียของพวกเราทั้งสองคนนะครับผมโอมภวัตโอมภวัต
ฝากเลย
โอมล้านกว่า2-3 ล้าน
เล้งโซครับเล้งโซครับแล้วก็ซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนในปีนี้ครับผมก็ใก
ฝากด้วยครับ
ว่าไง
ล้ที่จะเปิดกล้องแล้วครับ
อยากได้ส่งที่วาเลนไทน์หรือว่า
Kidnap รับจ้างรักครับผมได้ดูปีนี้แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ปีนี้เร็วๆนี้ครับไม่ใช่แค่ได้ดูปีนี้เร็วๆนี้น่าจะต้องถ่ายแล้วแหละ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าไม่ถ่ายเดี๋ยวเราจะ น้อย
ไม่ทำ
น้อยใจแล้วอะน้อยอะ <laughs> อยากถ่ายแล้วครับครับผม
เออ ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นกันมากสองคนแบบตื่นเต้นกันมากคุยกันว่าแบบเมื่อไหร่เขาจะให้เราถ่ายสักทีวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ฝากนิดนึงครับคนน่ารักมักใจร้ายครับผมใช่ครับ
ครับผม
เขาจะเอาจริงเหรอ
แล้วพี่โอมแล้วพี่โอม
เขาจะเอามาเขาอยู่ที่จะ
อะไรนะฮะ
น้องดูไปเลยลูกขอโทษนะ ภาษาชีวิตกันอยู่พี่ออก
ครับผม
ครับ
น้องงงตา